ต้องปิดตาด้วยเหรออิงฟ้า
พี่ไอซ์เป็นคนพิเศษนะคะ ก็เลยต้องเซอร์ไพรส์หน่อย พร้อมหรือยังคะ จะเปิดแล้วนะ น่ากินไหมคะ หนูทำสุดฝีมือเลยนะ รับรองว่าพี่ไม่เคยกินรสชาตินี้ที่ไหนแน่นอน
น่ากินมากเลยจ้ะ ขอบคุณอิงฟ้ามากเลยนะ อิงฟ้าเป็นน้องสาวที่รู้ใจพี่มากที่สุดเลย
พี่ไอซ์คะ เป็นมากกว่าพี่น้องไม่ได้หรอ หนูแสดงออกขนาดนี้แล้ว พี่ยังไม่รู้อีกหรอว่าหนูชอบพี่อะ
เราก็ชอบอิงฟ้ามากเหมือนกัน แต่ถ้าเราเป็นแฟนกัน งานอิงฟ้าคงน้อยลงแน่ เราคงจะเป็นได้แค่ตัวถ่วง ทำให้อิงฟ้าลำบากแน่ๆ
คือ คือพี่ไม่ได้
หนูไม่สนใจหรอกว่าจะเป็นยังไง หนูมั่นใจแค่ว่าหนูอยู่กับพี่ต้องมีความสุขมากแน่ๆ พี่ไอซ์ เราคบกันไม่ได้หรอคะ พี่ไอซ์ พี่ไอซ์พี่ไอซ์พี่ไอซ์เป็นอะไรอ่ะ ตื่นสิ ตื่น พี่ไอซ์ เป็นอะไรอ่ะ ตื่นสิ
คุณไอซ์มีเนื้องอกในสมองต้องทำการผ่าตัด ถ้าหากรักษาช้าอาจส่งผลต่อร่างกายอย่างหนัก โดยมีค่ารักษาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนบาทนะครับ ถ้าทางญาติตกลงเรื่องการผ่าตัด และโอเคกับค่าใช้จ่าย เราจะเริ่มการรักษาทันที
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูจะหาเงินมาช่วยพี่ให้ได้เลยหนูสัญญา พี่รอหนูก่อนนะ ไม่ว่าจะวิธีไหน หนูจะหาเงินมาให้ได้เลย
อ้าว นี่มันในวินแฟนเก่าน้องอิงฟ้านี่หว่า ว่าแล้วเชียว ขับวินแบบแกอะอิงฟ้าคบไม่นานหรอก
แฟนเก่า พี่พูดแบบนี้แสดงว่าอิงฟ้ามีแฟนใหม่แล้วเหรอ
อ้าว นี่แกไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย น้องอิงฟ้าก็ไปคบกับเสี่ยโมเดลแล้วเสี่ยที่เป็นเจ้าของตึกแถวนี้อ่ะ อ๋อนู่นไง ลงรถมาพอดีเลยนะ
เฮ้ย อิงฟ้าอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรของนายวะ พูดให้มันดีๆหน่อยฉันอุตส่าห์เอาเงินฉันให้นายยืมไปรักษาตัวเลยนะเว้ย เดี๋ยว ใจเย็นๆก่อน ฉันรู้ว่านายกับอิงฟ้าเนี่ยรักกันมากๆ แต่ ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างที่นายคิดหรอกนะ
หมายความว่าไง
เอาเป็นว่า อิงฟ้ามาขอร้องให้ฉันเนี่ย ช่วยนายเอาไว้ แล้วส่วนที่เหลือจะเป็นยังไงนายก็ไปถามอิงฟ้าเองแล้วกัน ตอนนี้อิงฟ้าน่าจะกำลังขนของย้ายออกจากบ้านอยู่เห็นโมจะไปบ้านนอกเนี่ย แค่ไม่ฉันเชื่อเนี่ยจริงๆว่า ดอกฟ้ากับหมาวัดเนี่ยก็รักกันได้เว้ย ผู้หญิงอะไรใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนใช้หนี้เป็นล้านได้แล้วก็ยังเหลือจ่ายให้งวดสุดท้ายด้วย เก่งเนาะ
มาไม่ทันหนูเนี่ย ฟ้า พี่ขอโทษ
มาร้องไห้แบบนี้ไม่สมกับเป็นพี่เลยนะ
อิงฟ้า
อิงฟ้าขอโทษที่ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่เลย พี่หายดีแล้วใช่ไหม
อิงฟ้าหายไปไหนมา พี่รออิงฟ้าทุกวันเลยนะ แล้วไอเสียนั้นทำอะไรอิงฟ้าหรือเปล่า
เขาไม่ได้ทำอะไร หนูแค่ไปยืมเงินเขามา โดยเอาชีวิตหนูเป็นประกัน ถ้าหนูไม่คืนเสีย หนูยอมทำทุกอย่าง เอาชีวิตและอิสระของหนูไปได้เลย
ทำไม ทำไมหนูต้องทำเพื่อพี่ขนาดนี้ ทำไมหนูต้องเอาชีวิตของหนูเป็นเดิมพันด้วยอะ
ถ้าชีวิตนี้หนูไม่มีพี่ หนูคงไม่มีความสุข หนูยอมแลกทุกอย่างให้พี่หาย หนูทำขนาดนี้ พี่รักหนูบ้างหรือยัง
รักสิ รักมาตั้งนานแล้ว พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ลำบาก เดี๋ยวพี่จะช่วยหาเงินมาใช้หนี้ให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีเหลืองวดสุดท้ายแล้ว ที่ไม่ได้ไปเยี่ยม เพราะว่าหนูทำงานหาตังค์มาให้ได้เยอะๆไง ตอนที่พี่หาย หนูจะได้เป็นแฟนพี่ไง
งั้นต่อไป ให้พี่ดูแลหนูบ้างนะ พี่จะตอบแทนทุกๆอย่าง ที่หนูทำให้พี่นะ ถึงแม้พี่จะเป็นแค่หมาวัด หนูเป็นดอกฟ้า พี่ก็จะ
พี่แค่เป็นแฟนที่ดี คอยดูแลหนูแบบที่พี่ทำมาก็พอ ส่วนเรื่องฐานะ พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูพร้อมซ้อนมอไซค์พี่ตลอดชีวิตเลยค่ะ